การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นทุกอย่างให้เธอได้
ตัวอย่างการจัดกิจกรรมด้วยรูปแบบ On Demand
สวัสดีค่ะ นางสาววรัญญา แย้มพิลมศรี ครูโรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยฝนจ๋านะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ประสบการณ์สำคัญ สาระการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกนั่นก็คือ วัฏจักรของฝนค่ะ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการกันฝนค่ะ และอย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือ อันตรายจากสัตว์ที่มากับฤดูฝนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้ในกิจกรรมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกระไร เด็กๆอย่าออกไปไหน เด็กๆอย่าออกไปไหน เปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิวฮัดชิวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับวรัญญาพยากรณ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องฟ้าเรื่องฝนต้องหาวรัญญาพยากรณ์นะคะ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างอากาศแจ่มใสก้อนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงสดใส แต่เอ๊ะในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ อยากรู้เรื่องฝนให้ถามวรัญญาพยากรณ์ค่ะ วันนี้นะคะในช่วงสายอาจจะมีฝนตกได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะพกอุปกรณ์ในการกันฝนนะคะ แต่อยากรู้ไหมคะว่าฝนนั้นเกิดจากอะไร ถ้าอยากรู้ถูกต้องแล้วค่ะถามวรัญญาพยากรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าฝนเกิดจากอะไรค่ะ เห็นไหมคะดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงส่องแสงแดดจ้าลงมา ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อกระทบลงที่ผิวน้ำในแม่น้ำลำคลอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำในบ่อเล็กบ่อน้อย ไอน้ำจากในน้ำนะคะ จะระเหยกลายเป็นไอขึ้นไป ไปรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆค่ะ เมื่อก้อนเมฆรวมตัวกันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเกิดความกดอากาศต่ำนะคะความร้อนความเย็นประทะกันก็จะตกลงมากลายเป็นเม็ดฝนค่ะเมื่อรวมเป็นเม็ดฝนนะคะวัฏจักรนี้ก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งโดนแสงแดดจากดวงอาทิตย์ระเหยกลายขึ้นไปเป็นไอไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆโดนความกดอากาศต่ำรวมตัวกันรวมตัวกันก็จะตกลงมาเป็นเม็ดฝนนี่ก็คือวัฏจักรของฝนค่ะเห็นไหมคะวรัญญาพยากรณ์รู้หมดเรื่องฝนค่ะเด็กๆต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ในการกันฝนกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ร่มค่ะอุปกรณ์ในการกันฝนอย่างแรกนะคะเวลาฝนตกเราก็แค่กางร่มเท่านั้นเองค่ะ อุปกรณ์อย่างที่สองนั่นก็คือเสื้อกันฝนค่ะเห็นไหมคะใส่แล้วก็ทะมัดทะแมงและที่สำคัญ ศีรษะของเราก็จะไม่โดนเมฆฝนด้วยค่ะ รองเท้ากันฝนค่ะเป็นยังไงคะชุดของวรัญญาพยากรณ์ครบแล้วนะคะเสื้อกันฝน รองเท้ากันฝนอ๋อที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ ร่มกันฝนนั่นเองค่ะเดี๋ยววรัญญาไปหลบฝนก่อนนะคะ ลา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 อุ๊ยอะไรอะตัวสีดำๆน่ากลัวจังเลยโอ้ เจ้าตะขาบนั่นเองค่ะเด็กๆคะต้องระวังอันตรายจากสัตว์ที่มากับฤดูฝนด้วยนะคะเช่นเจ้าตะขาบตัวนี้นั่นเองแล้วก็ยังมีเจ้างูแล้วก็เจ้าแมงป่องอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนเด็กๆจะสวมใส่รองเท้านะคะอย่าลืมเคาะรองเท้าดูก่อนนะคะว่ามีสัตว์อันตรายหรือเปล่าแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะยิ่งอากาศชื้นแฉะแบบเนี้ยเจ้าสัตว์อันตรายพวกเนี้ยมักจะหลบเข้าไปหาที่อุ่นๆอยู่อาศัยเด็กๆต้องระวังสัตว์อันตรายสัตว์มีพิษที่มากับฝนด้วยนะคะ และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะในสัปดาห์นี้เด็กๆต้องทำกิจกรรมใบงานหน่วยฝนด้วยนะคะเด็กๆ
เทียน กาว สำลี ระบายสีสายรุ้ง เริ่มจากสีม่วง สีที่สอง สีคราม 3. สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสดหรือสีส้ม และสีสุดท้าย สีแดงค่ะ ทากาวที่ก้อนเมฆให้ทั่ว และนำสำลีมาตกแต่งให้สวยงาม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้สนุกไหมคะ เรามาทบทวนกันนะคะว่าเราทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง อย่างแรกนั่นก็คือเรียนรู้เรื่องวัฏจักรของฝนค่ะ อย่างที่สองอุปกรณ์ในการกันฝนนะคะ และอย่างที่สามนั่นก็คือสัตว์อันตรายที่มากับฤดูฝน และวันนี้เราก็ยังทำใบงานไปอีกหนึ่งใบด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ สนุกไหมคะกับกิจกรรมในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาจะออกไปด้านนอกมีฝนตก ใส่เสื้อกันฝนกางร่มดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นทุกอย่างให้เธอได้
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องข้าวตาจะมาบอกว่าฝนเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ฝนติดได้ พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ทำไมคะ
พระอาทิตย์ แสงไปโดนน้ำ
เออแล้วน้ำเป็นยังไงคะ
น้ำก็เผยเป็นไอ
อ๋อเเป็นไอกลายเป็นอะไร
กลายเป็นก้อนเมฆ
แล้วก้อนเมฆก็ยังไงต่อ
ก้อนเมฆ รวมมาเยอะๆกลายเป็นฝน
อ๋อก้อนเมฆรวมกันแล้วก็กลายเป็นฝนใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วถ้าเกิดฝนตกเนี่ยเราจะมีอะไรป้องกันฝนมีกี่อย่าง
มีรองเท้ากับหัวเชือกกันฝนในตู้
อ๋อแล้วมีร่มด้วยทั้งหมดกี่อย่างคะ
3 อัน
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยงรุจีสุจิค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอวาค่ะ วันนี้เราจะมารู้เรื่องฝนเกิดจาก ไปดูกันเลยค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสง ไปที่ผิวน้ำ และไอน้ำ น้ำระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำ ไอน้ำก็ไปเป็นรวมกลุ่มกันเป็นเมฆก้อนใหญ่ เสร็จแล้วว่าฝนตกลงมาเป็นเม็ดๆค่ะ ความร้อนกับความเย็นปะทะกัน บ๊ายบายค่ะ